สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตี 5 ครึ่งประเทศฟิจินะคะ ตอนนี้ที่ซูวาอยู่ประมาณตี 5 ครึ่งนะคะ ก็วันนี้มาอัปเดต จริงๆ แล้วมาดามอัปเดตทุกวันนะคะ มาดามอัดคลิปตัวเองทุกวันนะคะ ตั้งแต่เริ่มเป็นอาการป่วย แต่ว่ามาดามไม่ได้เอาลงนะคะ แค่อัดไว้ดูยามเราหายแล้วว่าอาการเป็นยังไง มาดามอัดทุกวัน วันนี้ก็มาอัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อัปเดตอาการ ก็คืออาการอยู่ที่เกือบ 100% แล้ว แต่ว่าอีก 10% นี่คือไอ ไอมาก ไอ ไอทั้งคืนนะคะ ไอทั้งคืน เป็นไอ มาดาม <laughs> จะเริ่มเหนื่อย คืออากาศมันลง ออกซิเจนมันลงไปไม่เต็มที่นะคะ ไม่เต็มปอด คือไอ ไอจนน่ารำคาญนะคะ ไอ ไออยู่คนเดียวค่ะ มาดามหายใจเหมือนไม่อิ่ม เหมือนไม่อิ่มท้องนะ แล้วก็มีอาการไอแล้วเวลาพูดมากมันก็จะแสบคอนะคะ มาดามก็เลยไม่ค่อย มันเหมือนเราหายใจทางปากนะคะ มันก็เลยทำให้เราแสบคอนะคะ ก็คืออาการโดยรวมก็คือโอเคแล้ว เกือบ 100% แล้ว อีก 10% นี่ก็คืออาการไอแค่นั้นที่ยังไม่หาย แล้วก็ยังไอเยอะอยู่ ส่วนอาการไข้ อาการหนาว อาการอะไรไม่มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นปวดหัวบางเวลานะคะ มันจะปวดเข้าไปในขมับเนี่ยนะคะ เนี่ย มันจะปวดเข้าไปในขมับ แล้วก็ร้าวลงไป ร้าวลงไปด้านท้ายทอยเนี่ยนะคะ ก็คือยังเป็นอยู่เป็นบางครั้ง ในกรณีที่เรานอนนานนะคะ มันคล้ายๆ เหมือนกดทับนะคะ แล้วมันเครียด มันก็เลยปวดลงนี้นะคะ แต่ถ้านั่งเงี้ย นั่งไม่เป็นอะไรนะ นั่งไม่เป็นอะไร แต่ว่าพอเรานั่งปุ๊บ ขาเราก็จะบวมนะคะ ตัวเราจะบวม มันเหมือนกดทับอะ คือมันไม่มีอะไร balance เลยนะคะ มันเป็นนั่นเป็นนี่ เป็น ถามว่าแล้วมันทรมาน มันไม่ได้ทรมานมากมายนะคะ แต่ว่ามันรำคาญนะคะ มันรำคาญ แต่ว่าอาการไอเนี่ย อาการไอเนี่ยเราทรมานค่ะ คือมันคันน่ะ มันคัน มันอาการคล้ายๆ คนหวัดลงคอเลยนะคะ ก็มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะ มาดามทำคลิปไว้เยอะ แล้วจะตัดเป็นช่วงๆ มาเล่าให้ฟังว่าอาการเริ่มต้นเป็นยังไง นั่นนี่นู่น แต่ตอนนี้มาอัปเดตอาการให้ฟังว่าอาการ 90% แล้วนะคะ อีก 10% เหลือแค่ไอ แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องสึนามินะคะ ที่ซูวาไม่มีสึนามินะคะ เมื่อวานมาดามดูข่าวประเทศไทย เกี่ยวกับซูวาเมืองหลวงฟิจิมีสึนามิ ไม่มีนะคะ <laughs> มีฝนตก ฝนตกประปรายแล้วก็ร้อนตับแตกอีกนะคะ ก็คือฝนตกแล้วก็ไม่มีลมพัดเลยนะคะ ฝนตกสลับแดดออกนะคะ ที่ซูวา แต่ที่นาดี ตอนนี้มาดามไม่ได้ดูข่าวนะคะ สึนามิมันมีที่วาตูนะคะ ไม่ใช่ที่ซูวา แล้วก็มีที่ เขาเรียกอะไรนะ ของอินโดหรือของอะไร มาดามไม่แน่ใจ ต้องไปดูช่องของท็อปนิวหรือเปล่า มาดามผ่านๆ แต่มาดามไม่ชอบดูข่าวช่องนี้ มาดามก็เลยผ่านๆ มาดามก็เลยไม่ได้ดูนะคะ แต่เมื่อวานดูข่าวช่องไหนไม่รู้ ว่าซูวาเมืองหลวงฟิจิมีไซโคลน ไม่มีนะคะ มาดามอัปเดตให้ฟังว่าไม่มี ก็มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะคะ อาการ ถ้าคนที่เป็นโอมิครอนนี่ อาการน่ากลัวแค่ปวดหัวอย่างเดียวนะคะ กลัวเส้นเลือดแตกเฉยๆ แต่อาการโดยรวมไม่มีอะไรนะคะ ก็ถ้าคนเป็นสายพันธุ์นี้จะเป็นแค่เป็นหวัดนะคะ สายพันธุ์นี้ แล้วก็รักษาตัวอาการถ่ายเทก็จะหายนะคะ โอมิครอนเนี่ยไม่น่ากลัว แต่ว่าปวดหัวน่ากลัวแค่นั้นค่ะ มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ แล้วก็อวยพรให้เพื่อนๆ มีความสุขมากนะคะ ก็อยู่รักษาตัวเองดีๆ นะคะ ก็คือป้องกันตัวเองไม่ได้ 100% ก็ 50% ก็ยังดีนะคะ มาดามก็ป้องกันตัวเองนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็อุบัติเหตุนะคะ เราป้องกันแต่ว่าแฟนไม่ได้ป้องกัน มันก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเป็นไปแล้วก็เราอย่าไปโทษใครเลยค่ะ เป็นแล้วเราก็รักษากันไปค่ะ รักษาจนกว่าจะหายนะคะ ผลข้างเคียงมันมีไม่มากก็น้อย แต่ว่ามันมีแน่นอนนะคะ มันมีแน่นอน เราก็รักษากันไปตามอาการนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ